ทำไมจัดที่แค่จุดเดียวอ่ะ
เห็นยัง
โอ้ยนี่ห้าแสนนะ
นี่ เดี๋ยวข้างบนก็จะแน่นนะ
แค่นี้นะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพวกเราตามตลอดเหรอ
โอ้ยในห้างแพงไม่ถูก
อ่าเขาไม่เชื่อตอนนี้เห็นแล้ว
ร้อนเดี๋ยวน้องเป็นลม
เออเยี่ยมหนักกว่านี้
อ่าเมื่อวานเมืองทองห้าง
ไม่เลยนะไปร้านดอกไม้ค่ะ
เขาเก็บตามร้านค้าได้ไงร้านค้าเขาก็
กำลังเตรียมพร้อมค่ะใกล้เวลาแล้วจะขึ้นแล้วค่ะ
เอาให้แล้วไม่ให้ก็เลยไปเหมา
เมื่อวานงานเป็นอย่างนี้ไหมล่ะที่เนี่ย
มันก็ไม่ให้
จัดมาหลายวันนะเหมือนวันนี้ไหม
บอกบางวันเลยสองใบแล้วมันก็ไม่ให้
ไม่เหมือนวันนี้ วันนี้งง
ก็บอกไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่จ่าย
เอิ้นขวัญ
จ่ายหน่อย
นะ
คุณแม่
ไปไหน
ระวังระวัง
แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
ยังอยู่เปล่า
นะครับ
ถามดิเมื่อวานคนแน่นแบบนี้ไหม
วิลาวันวิลาวัน
ระวังระวังป้าย
ระวังผ้า
ที่เขาลงป้าย
อ่าห่วงแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ากลัวกำแพงจะพังแล้วค่ะ
ใช่
มีกลัวมีการทิ้ง
วิไลวัน
ไอ้โต๊ะอยู่ไหนวะโต๊ะ
แม่ตุ๊กถามดิเมื่อวานคนแน่นแบบนี้ไหม
เมื่อ
เมื่อวานใครอยู่
เมื่อวานเมื่อวาน
วานแน่นกว่านี้ค่ะ
น้อง
มีศิลปิน
น้อง
เมื่อวานแน่นกว่านี้
เมื่อวานมีคนมาร้องเพลงป่ะ
เมื่อวานแน่น
อ๋อหมายถึงวันนี้
นี่
เยอะแน่นป่ะแน่นป่ะ
นี่เหรอ มีคนกี่คน
โอ้ยไม่แน่นสู้เลยเนี่ย ขอบคุณครับ อ้าวไม่ใช่ เราก็มือไม้อ่อนซะด้วย
ใครแน่นสุด
โอ้โห
ให้ออกไปคล้องเหรอ
เรื่องนี้แหละ
นี่แหละ
เมื่อวานเมื่อวานไม่เยอะขนาด
เพลงที่สี่ใช่ป่ะ
เมื่อวานใครมา
เออเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
เอิ้นขวัญ
ดวงกมลทิพย์
เมื่อวานคนเยอะไหมเมื่อวานคนเยอะ
ไม่ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
บอกอะไรนะสองคูหาจริงๆสองคูหาไม่ต้อง
ใช่อะสิคุณแม่ คนเยอะ
เอานิ้วมา
คนเยอะ
ก็บอกทีหลังทำเวทีเล็ก
ความมือสิ
อุ้ย
เขาใส่แหวนให้แล้ว
นั่น
นายเขาชอบเดินน่ารัก
เจ้าหน้าที่บอกคาดการผิด
นี่คุณแม่ครับตัวตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีมันเหลืออีกเหลือเก้านิ้ว
ไม่
ๆอ่ะ
แม่
นี่ก็เราปากดีอย่างนี้เลย
ไม่แต่ว่าเอาโต๊ะกลัวเขาโดนโต๊ะล้มไงเอาโต๊ะออกมาก็ได้
น้องเก้าอี้ที่จัดไว้สามสิบต้องเป็นสามร้อย
สามร้อยแค่นี้ไม่พอ
อ่า
น้อย
อ่านห้างแตกเลยได้ยินไหม
จัดมาสามสิบตัวแล้ว
ฮะคุณแม่กำลังเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฟังใหม่
กำลังเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฟังใหม่ที่ให้ไปเดี๋ยวจะให้ถอดไปส่งให้ไรอัน
เขาให้ไปส่งอะไรอ่ะ
ใครไหมเนี่ยเข้าใจไหม รู้ไหมไรอัน เดี๋ยวไม่ใส่ให้ รู้ไหมไรอันห้างไรอันห้างแตก
พอ
โอ้โห
พอ
เมื่อกี้ไปเจอกันไปแล้วเทียบความหล่อแล้วเทียบไม่ได้จริง
แน่ แจ๋วแจ๋ว
ไม่ใช่
ตายแล้ว
เขาหล่อกว่า
พอปล่อยเขาดีใจเก้อแล้วเนี่ย พอให้แหวนเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาไปให้ให้ไรอันเจ้าหน้าที่อุตส่าห์รับน้องสวัสดีดีใจ
เฮ้ยโอ้ดีเลย
ขอบคุณครับ
เอามาจับมือผม
ขอบคุณครับสวัสดี ตัวอย่างที่ดี เป็นไง บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
เอามาอีกวงเร็ว มาอีกวงหนึ่งมาอีกวง
เก็บ
พี่เองพี่เอง
นี่กำลังพักอยู่กำลังพัก
ตัวอย่างที่ดี
โอ้
ตัวอย่างที่
ไปเลยนี่การเขาไว้ ไปเลยไปเลยนู่นนู่นเขาพักอยู่เขา
แม่ดูดิ
ทานเข่า
เนี่ย
พักอยู่
เลย
คุณแม่ดูดิคือความทุ่มเทอ่ะ
ทุ่มเททุ่มเท
คือ โอ๊ยตายแล้ว คุณแม่ดูดิ
ขาดอยู่ไหนนี่เอานิ้วไหนเอานิ้วไหนนิ้วไหน
พี่อ้อย
ได้หมดเลยครับคุณแม่
ไม่ถามก่อนมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีอาจใส่ไปนิ้วนาง
ใส่อีกนิ้วหนึ่งถ้ามีไปข้างหน้าก่อน
พี่อ้อยบอกว่าฝากให้ละอันบอกนี่ฝากให้ละอัน
ฝากไว้ให้อัน
ฝากให้ไลอันด้วย
อ้าว ฝากให้ไรอันอีกแล้ว
เดี๋ยวมาอีกวงหนึ่ง
แม่ ฝากอีกแล้ว
ก็ก็บอกว่าตัวอย่างที่ดีไง รวมไหมวงหนึ่งไม่ ไอ้วงนึงไม่วง
ไอเรานะทำใจลำบาก โอ้ย
ฝากให้ไลอันนะ
อ้าว
ก็บอกตัวอย่างที่ดีเมื่อตะกี้อะ ตัวอย่างที่ดีเลยฝากให้ไลอัน
คุณแม่ เออ
เอาไว้
แม่สิ
ไว้เป็นมิ่งขวัญ
นี่เหรอครับคุณแม่
ห้ามใช้นะห้ามใช้เก็บใส่กระเป๋า
มันโล่งเลยนะคุณแม่
อันอันนี้คอคอคอไว้คราวหน้าจ้างน้องมาคราวหน้าเดี๋ยวมีคอ
ขำขำ ตอนนี้รอและอันขึ้นเวทีอ่ะเล่นกันขำๆรอเวลาแค่นี้กันนะคะ